สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ อย่าเปลี่ยนงานตอนเป็นทุกข์ตอนเบื่อตอนเครียดครับ แต่จงเปลี่ยนงานตอนที่กำลังมีความสุขและประสบความสำเร็จครับ เป็นข้อคิดอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็ทำงานประจำในองค์กรต่างๆ คนเราส่วนใหญ่มีสองประเภทนะครับที่เปลี่ยนงาน ประเภทที่หนึ่งก็คือพวกที่วางแผนชีวิตไว้ ว่าจะเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ เช่นทำงานที่นี่ครบสองปีสามปีถึงจะเปลี่ยนงาน อ่ะกลุ่มนี้คงไม่น่าเป็นห่วงมากนัก แต่กลุ่มใหญ่ของคนในองค์กรก็คือ เมื่อไหร่ทุกข์ใจเมื่อนั้นคิดเปลี่ยนงานครับ กลุ่มนี้แหละน่าเป็นห่วงมาก เมื่อไหร่โดนเจ้านายด่า เมื่อไหร่ที่เครียด เมื่อไหร่ที่เบื่อ เมื่อไหร่ที่เซ็งนะครับ ก็คิดจะเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนงานตอนที่เราเป็นทุกข์ มันไม่น่าไม่น่ามีประโยชน์ยังไง หรือมีข้อเสียอย่างไรนะครับ อลองนึกดูง่ายๆว่า ถ้าเราเป็น เปิดร้านขายของแล้วกัน ขายอาหารขายอะไรก็ได้ ถ้าเราอยากจะ เซ้งร้านหรือขายร้านให้ได้ราคาดี <coughs> คิดว่า เราควรจะ ขายร้านตอนที่ลูกค้ากำลังเยอะ นะ คือโอ้โหร้านเต็มคนเยอะมากขายดี หรือเราควรจะไปขายร้านตอนที่แบบไม่มีลูกค้าเลย จะเจ๊งแล้วครับ ให้ถามว่า ขายตอนไหนราคาดีกว่ากัน นะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเช่นเดียวกันกับชีวิตคนทำงานครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทุกข์เราเครียดนะ เราเบื่อ เวลาออกไปหางาน เวลาออกไปสมัครงาน ตอนสัมภาษณ์งานครับ ดูไม่ยากเลย ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่มีพลังในตัวเองไหม หรือหมดพลังแล้วมาสมัครงาน เป็นคนที่มีความทุกข์ความเครียดความกังวลเอามาด้วยไหม องค์กรไม่อยากได้คนแบบนั้นครับ องค์กรอยากได้คนที่มีพลัง องค์กรที่อยากได้คนที่มาแบบถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็คือแบตเต็มอะครับ นั่นคือเวลาออกไปสัมภาษณ์ตอนที่เราเซ็งเราเบื่อเราเครียดเราทุกข์อะ ไม่มีประโยชน์เลย มันเหมือนเรากำลังลดค่าตัวตัวเองลงไป เพราะว่าอารมณ์ แววตาสีหน้ามันบ่งบอกถึงความทุกข์ ความทุกข์ก็คือ ไอ้ส่วนลดนะที่ทำให้ค่าตัวเราตกต่ำลงไปครับ แล้วโอกาสได้งานก็จะน้อย ยิ่งถ้าเกิดไปเจอองค์กรที่เขามีระบบการสัมภาษณ์เก่งๆนะ มีนักจิตวิทยา มีแบบทดสอบทางจิตวิทยานี่เสร็จเลยครับ ก็คือไม่ต้องเสแสร้งแกล้งยิ้ม ยังไงเขาก็รู้ว่า พลังเราไม่เต็มนะครับ แล้วก็จิตใจเราอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้สดใสพร้อมที่จะทำงานกับเขานะครับ นะ อันนี้ข้อแรกข้อที่สองก็คือ การที่เราเปลี่ยนงานในช่วงที่เรามีความทุกข์ครับ มันเหมือนอะไรก็ได้ฮะ ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่นั่นคือความคิดของคนที่เบื่อเจ้านายเบื่องานเบื่อองค์กร ที่ไหนก็ได้ขอให้ได้เหอะไม่ใช่ที่นี่แล้ว เราก็ไม่เลือกมาก เราก็ไม่คิดมาก ได้ที่ไหนก็ไปละขอให้ไม่ได้อยู่ที่นี่ สุดท้ายเราอาจจะได้งานที่ดูเงินเดือนอาจจะเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม แต่สภาพแวดล้อมอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ครับ มีหลายคนพูดติดตลกว่าไปที่ไหนก็ได้ไม่ได้ที่นี่แล้วถ้ามีคนถามว่าแล้วถ้าไปที่ใหม่แย่กว่าเดิมก็บอกทนเอ้าก็ก็เลยแซวเล่นๆทำไมไม่ทนที่นี่ อยู่ที่นี่ทนเนี่ยมันยังมีอะไรดีอยู่บ้างแต่ไปทนที่ใหม่เนี่ยมันไม่มีอะไร ดีเลยเนี่ยจะไปทนทำไมนะครับ แล้วต่อมาก็คือว่าการที่เราเปลี่ยนงานในช่วงที่เราเครียดเราเบื่อเราเซ็งเรามีอารมณ์ลบนะครับ การวางแผนในการเปลี่ยนงานเนี่ยไม่ดีเลย เร่งรีบสมัครงานไม่ได้เลือกเอ่อ อะไรนะองค์กรไม่ได้เลือกตำแหน่งงาน แล้ว บางทีผิดจังหวะชีวิตเช่นถ้าเรา อยู่ต่ออีกสักหนึ่งปีอายุงานจะครบประมาณนี้พอดีเราสามารถที่จะไปสมัครที่ใหม่ในตำแหน่งที่สูงกว่านี้ได้แต่พอเราไปในช่วงที่จังหวะไม่ดีแต่อารมณ์อารมณ์ไม่ดีด้วย สุดท้ายมันเหมือนเราครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะคือถ้าเป็น กล้วยเป็นผลไม้ก็ยังหามๆอยู่จะสุกก็ไม่สุกจะอ่อนแก่ก็ไม่แก่อะไรเงี้ย มันก็เลยไปแบบลูกผีลูกคนอ่ะ คือจะไปสมัครงานเป็นผู้จัดการก็ยังไม่ได้ ถ้าไปตำแหน่งเดิมก็ประมาณซุปแก่ๆก็ก็ไม่ต่างเสียเสียเวลาเปล่าๆนะครับ อันนี้ก็อยากฝากไว้เป็นข้อคิดนะฮะแล้วเวลาเราไปสมัครงานด้วยการมีอารมณ์เชิงลบเนี่ยมันพูดง่ายว่ามีแต่เสียกับเสียอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงาน จงเปลี่ยนงานตอนที่เราประสบความสำเร็จ ตอนที่เรากำลังมีความสุขตอนที่เรามีพลังเต็มครับไปตอนนั้นเนี่ย ค่าตัวดีแน่นอนแล้วทุกที่ก็อ้าแขนรับครับ คือเป็นช่วงพีคของชีวิตถ้าอยากจะเปลี่ยนนะอ่าถ้าใครที่คิดว่าเอ๊ะไม่อยากเปลี่ยนงานหรอกพอใจอยู่กับองค์กรเดิมก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าใครคิดอยากไปเปลี่ยนงานนั่นคือจังหวะเปลี่ยนครับ เหมือนคนที่ ซื้อขายหุ้นนะ ลงทุนหุ้น ส่วนใหญ่มีปัญหาคือพอหุ้นขึ้นเนี่ยเสียดายไม่กล้าขายกลัวขายหมูครับก็คือขายแล้วก็มันขึ้นต่อ แต่ทีเวลาขาดทุนนะโอ้โหขายง่ายมากเลยตัดใจขาย เหมือนรู้สึกสบายใจเลยที่ได้ขาย ก็เหมือนกันครับเวลาถ้าเราอยากจะ ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนงาน จงเปลี่ยนงานตอนที่เช่นเราเพิ่งโปรโมทที่นี่ใหม่ๆคือ เนื้อกำลังหอมเลยครับ เป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนเพราะว่าที่เดิมเป็นคนอนุมัติหรือ approve ให้แล้วว่าไอ้คนนี้มันเก่งจริงไม่งั้นไม่โปรโมทหรอกเวลาออกไปที่ตลาดปุ๊บ เหมือนมีคนประทับตาให้เรียบร้อยว่าไอ้นี่มันเก่งจริงนะถ้าไม่เก่งจริงไม่ได้เป็นผู้จัดการภายในสองปีสามปีหรอกเนี่ยเหมือนองค์กรเดิมกำลังยืนยันให้ ไปตอนนั้นรับรองได้ รุ่งแน่นอนครับ ค่าตัวดีแน่นอนครับข้อที่สองก็คือ ตอนที่เรากำลังมีความสุขเราประสบความสำเร็จพลังเราเต็มครับมันจะแสดงออกสีหน้าแววตาท่าทางแล้วเราไปไม่ได้ไปง้อเขาทำงานเราไปแบบคนมีของเราไปแบบคนที่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่เดิมก็ยังโอเคอยู่ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยที่เดิมแย่ยังไงก็ต้องหนีที่เดิมไปให้ได้นะครับ แล้วการที่เราไปเปลี่ยนงานช่วงที่เรามีความสุขเราประสบความสำเร็จเราพีคเนี่ยนั่นคือเหมือน ถ้าถ้าไปเทียบกับคนในตลาดเนี่ยเราคือมีออร่าเรามีเหมือนแสงในตัวครับออกไปปุ๊บแข่งกับคนที่ตกงานแข่งกับคนที่เบื่องานเนี่ยโอ้โหเราเข้าตามากกว่าแน่ๆครับ แล้วไปแบบไม่ได้ง้องานอ่ะ ก็คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มาคุยเล่นๆครับ อันนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าถ้าอยากจะเติบโตแบบก้าวกระโดดในอาชีพของลูกจ้าง แล้วคิดว่าเราวางแผนในการเปลี่ยนงานเราอยากจะเปลี่ยนงานเพื่อการเติบโตความก้าวหน้าในอาชีพ ก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ mindset ข้อหนึ่งที่จะต้องทำก็คืออย่าเปลี่ยนงานตอนเครียดตอนทุกข์ตอน เบื่อครับแต่จงเปลี่ยนงานตอนที่มีความสุขประสบความสำเร็จเติบโตก้าวหน้าในอาชีพนั่นคือจังหวะที่ต้องเปลี่ยนครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ